พาพี่มาพักผ่อนให้มันเจอแบบเพราะว่า
พักผ่อน
คือผมเชื่อว่าผมกับนิวอยาก
หมื่นสองร้อยเก้า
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 ติดต่อพี่โอไปเนี่ยมันไม่มีใครว่างแล้วจริงๆวันนี้
อืม
แล้วพี่โอว่างมันคือขอบคุณมากเลย
มันจะดีไม่ได้เลยใช่ไหม
ขอบคุณมากที่วันนี้พี่โอว่างจริงเพราะไม่งั้นเราอาจจะต้องยกเลิกคิวนี้ไป
ขอบคุณครับ
ดีใจที่พี่มาแล้วก็ได้เห็นมาพาพี่มาพักผ่อนให้มันเจอแบบเพราะว่า
พักผ่อน
แล้วทุกอย่างคือผมอะคือผมเชื่อว่าผมกับนิวอยาก
หมื่น หมื่นสองร้อยเก้า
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 เพื่อนๆสามารถดู อี พี อื่นๆนะครับของรายการแท็กเพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทย โมโนแม็กซ์ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน